เฟิร์นมาถึงภูเก็ตแล้วค่ะ ก็มากับ bivoyage เนาะมันจะราบรื่นไม่ได้ป้าเดี๋ยวมันผิดคอนเซ็ปต์ฝนตกค่ะ มาภูเก็ตนะคะ ต้องมาร้านนี้นี่
และพวกเรานะคะ สั่งอาหารไป สิบ อย่าง
ดีมาก แล้วก็ตอนนี้ข้างหลังเป็นแบบพระอาทิตย์ตกนะคะ
เรากำลังไปที่ร้านชามนะคะ เป็นร้านอาหาร feel แบบว่าจีนๆหน่อย
สรุปคือแบบทริปนี้คือมีแต่กินกินกินแล้วก็กินอีกแล้วอะเลือกไม่ได้ว่าจะกินอะไรทุกอย่างมาดูน่ากินหมดเลยเรามาแข่งกับเสียงบิดมอไซค์ดีกว่า สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกับ bivoyage นะคะ ตอนนี้ค่ะเฟิร์นอยู่ที่สนามบินสุวรรณภูมินะ เพราะว่าเรากำลังจะเดินทางไปภูเก็ตกันค่ะ จากบ้านมาที่สนามบินนะคะ วันนี้เฟิร์นใช้บริการของ Silver Voyage Club นะคะ จะบอกว่ารถเขาแบบสบายมากๆ ใหญ่โต นี่ ถ้าเกิดว่าใครสนใจก็สามารถที่จะจองล่วงหน้าได้นะคะ เดี๋ยวจะลงช่องทางการจองไว้ให้ข้างล่างนี้ค่ะ ส่วนตอนนี้ถึงสนามบินแล้วเดี๋ยวยังไงเฟิร์นขอเช็คอินอะไรให้เสร็จเรียบร้อยก่อนแล้วเดี๋ยวเราไปเจอกันอีกที่ที่ภูเก็ตนะคะ เฟิร์นมาถึงภูเก็ตแล้วค่ะ ก็มากับ bivoyage เนาะมันจะราบรื่นไม่ได้ป้าเดี๋ยวมันผิดคอนเซ็ปต์เรามาพร้อมกับฝนตกค่ะ จริงๆคือ plan วันนี้เราแบบ
จะเดินเล่นในเมืองเก่าถ่ายรูป แล้วก็จบที่แหลมกระทิงตอนเย็นเดิน trekking ดูพระอาทิตย์ตกสวยๆใช่ไหมแต่ว่ากลายเป็นว่า
ฝนตกก็เลยแวะมากินข้าวก่อนนะคะ ตอนนี้อยู่ที่ร้านระมอนนะคะ เป็นร้านที่แบบจัดดอกไม้สวยมาก มีมุมถ่ายรูปแบบเยอะมากนะคะ ตอนนี้นะคะเรามาถึงที่พักแล้วนะคะ เราพักกันที่อมันตราเวลเนสรีสอร์ทนะคะ ก็จะเหมาะมากๆเลยกับการพักผ่อนนะคะ เพราะว่าเขามีกิจกรรมเยอะแยะเลย อย่างเช่นโยคะสปา หรือว่าพวกกิจกรรมออกกำลังกายต่างๆ อุ้ยมีหลายโปรแกรมมากนะคะ ให้เลือกกันเหมาะมากกับการเป็นแบบ staycation ซึ่งจากที่เราดูพยากรณ์อากาศมาเนี่ย ฝนตกทุกวันที่อยู่เลยค่ะ เพราะฉะนั้นการอยู่ที่เนี่ยก็ดีแล้วค่ะ เพราะว่าเราไม่ต้องออกไปทำกิจกรรมข้างนอกก็ได้นะคะ เพราะว่าข้างในที่พักเนี่ยก็มีกิจกรรมให้เราทำอยู่แล้วนะจ๊ะ พาไปดูห้องพักกันค่ะ พอเราเดินเข้ามาใช่ไหมคะ ก็จะแบ่งออกเป็นสองฝั่ง ฝั่งนั้นก็จะเป็นโซนห้องน้ำนะคะ แล้วก็มีอ่างใหญ่มาก ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นห้องนอนค่ะ นี่เดินเข้ามาก็จะเจอห้องนอนอย่างนี้นะคะ เตียงใหญ่สบายแล้วก็ได้มีการแบบลงไปกระโดดเล่นบนเตียงมาแล้วก็เลยมีความรกนิดนึงนะคะ โซนตรงนี้นะคะจะเป็นห้องนั่งเล่น มีระเบียงออกไปที่ทะเลนะคะ ถ้าเดินออกมาตรงนี้นะคะ ก็จะเจอกับเป็นที่นั่งแล้วก็วิวทะเลค่ะ สบายมาก มีทุกอย่างในห้องนะคะ มีสระว่ายน้ำ มีระเบียงให้นั่งชมวิว หรือว่าระเบียงจากห้องนอนตรงนู้นนะ หนึ่งในมุมโปรดก็คือห้องน้ำค่ะ เพราะว่ามันมีอ่างที่แบบใหญ่มากๆ แช่สบายแน่นอนเลยนะคะ ตรงนู้นก็จะเป็นเออโซนห้องสุขากับห้องอาบน้ำนะคะ แต่ยังไงมุมโปรดก็คือตรงนี้ค่ะ เดี๋ยวเราเจอกันอีกทีพรุ่งนี้จะไปหาของกินอร่อยๆเหมือนเดิม เย้ ฮัลโหลทุกคน Good morning นะคะ เช้านี้กิจกรรมที่เฟิร์นเลือกทำก็คือการมาโยคะค่ะ ซึ่งวิวโยคะคือสวยมาก ข้างหลังเป็นทะเลก็เดี๋ยวจะเริ่มโยคะแล้วเพราะว่าถึงเวลาแล้วค่ะ ตอนนี้นะคะเราโยคะเสร็จเรียบร้อยแล้วจะบอกว่าแบบเบาตัวสบายมากๆ ตรงนี้นะคะ คือลมดี flow คือแบบเป็นการผ่อนคลายที่ดีมากนะคะ เดี๋ยวเราจะไปหาอะไรกินในเมืองกัน ซึ่งร้านที่เรากินวันนี้เนี่ยก็เป็นหนึ่งร้านดังในตัวเมืองภูเก็ตเช่นกันนะคะ ส่วนจะเป็นร้านไหนเดี๋ยวรอดูนะ ทริปนี้เนี่ยเราใช้บริการของ Silver Voyage Club นะคะ ก็จะเป็นรถตู้ที่รับส่งสนามบินด้วย แล้วก็มามีบริการแบบนำเที่ยวด้วย เพราะว่าเรามากันหลายคนนะคะ มีแม่ๆ แล้วก็มี มี Pimpatty เจ้าเดิมนะคะ ก็เดี๋ยวไปในเมืองกันค่ะ มาภูเก็ตนะคะ ก็ต้องมาร้านนี้เพราะว่าเป็นร้านดังมากๆของภูเก็ตนะคะ ชื่อร้านว่าวันจันทร์ค่ะนี่
วันจันทร์ และพวกเรานะคะก็สั่งอาหารไปสิบอย่าง
เพราะว่าเลือกไม่ได้ว่าจะกินอะไรทุกอย่างมาดูน่ากินหมดเลย ตอนนี้หิวแล้วทุกคนเราขอกินก่อนละกันนะจ๊ะดูซิว่าเจอใคร
สวัสดีจ้า เจ้าถิ่นจ้า
Happy Nancy
เจ้าถิ่นสวัสดีจ้า
เจอที่กรุงเทพคือยากมาก เจอภูเก็ตไม่ก็พังงาเท่านั้น base อยู่ที่ท้องทะเลนะคะ
โอเคค่ะ
แล้วร้านนี้ก็คือพี่แนนซี่แนะนำมาชื่อร้านว่าอะไรนะ
อืม แคมปัสค่ะ เป็นร้าน Specialty Coffee ที่แนนซี่คิดว่าอร่อยมากๆในภูเก็ต
อืม
อันดับ top top เลย
มีอะไรจะฝากผลงานไหม
ใครอยากมาดำน้ำนะคะ มาดำกับดิฉันได้ ดิฉันก็เป็น dive master dive lead ที่น่ารัก ถ่ายรูปให้ได้
ใจดีหรือเปล่า
ใจดี
<laughs> เอาฝากค่ะ ฝากเพจ ฝากเพจหน่อย
Happy Nancy ค่ะ
ตอนนี้นะคะเราอยู่ข้างบนดาดฟ้าตรงนี้ก็จะเป็นบาร์ที่ชื่อว่า Sun and Moon นะคะ ก็จะเป็นประมาณนี้อุ๊ยดีมาก แล้วก็ตอนนี้ข้างหลังเป็นแบบพระอาทิตย์ตกนะคะ เดี๋ยวจะแปะรูปให้ดูเพราะว่าเมื่อกี้ถ่ายรูปเล่นกันมานะคะ นี่มีหลายมุมเลย สวยมาก <laughs> อะไรอะเป็นอะไรแพตตี้เป็นอะไร เราจะเอ่อทานข้าวเย็นกันบนนี้นะคะ ส่วนตอนนี้เราก็จะแบบชิลๆนั่งทาน snack แล้วก็ดื่มเครื่องดื่มนะคะ ดูวิวพระอาทิตย์ตกกัน วันสุดท้ายแล้วนะคะ ก่อนจะออกจากโรงแรมนะคะ บ่ายนี้เรามากิน afternoon tea ก็เดี๋ยวเราจะกินเสร็จ อุ๊ย มีคุณแม่หลบอยู่ตรงนี้ <laughs> สรุปคือแบบทริปนี้คือมีแต่กินกินกินแล้วก็กินอีกแล้วอะตอนแรกแบบทริปนี้ว่าจะพักผ่อนนะ กินให้น้อยที่สุดแต่แบบ ทำไมผลมันออกมาตรงข้ามก็ไม่รู้นะคะทุกคน ก่อนจะกลับนะคะทุกคนเฟิร์นอยากจะพามาดูอีกโซนหนึ่งของโรงแรมนะคะ เผื่อว่าถ้าเกิดใครไม่ได้นอนเป็นพูลวิลล่าแบบเฟิร์นนะแล้วก็จะรู้สึกว่าเฮ้ยฉันไม่มีที่ว่ายน้ำไม่จริงค่ะ เพราะว่าสระว่ายน้ำเขาใหญ่มาก เป็นวิวทะเลเหมือนกับที่ห้องเฟิร์นเลย แล้วก็แบบใหญ่ๆแบบ ใหญ่มากอะหรือถ้าใครไม่อยากว่ายน้ำนะคะ ก็สามารถมานั่งเล่นตรงนี้ได้นะคะ วิวสวยมาก เมื่อวานพระอาทิตย์ตกก็สวยแต่ว่ามัวแต่ถ่ายรูปนะคะ เลยไม่ได้มีวิดีโอมาฝากเลยก็ พูดทำไมวะอ่ะช่างมันเถอะ ถ้าเกิดว่าใครอยากมาที่ภูเก็ตนะคะ แล้วยังไม่มีที่พักก็ลองดูที่อมันตราได้นะคะ เหมาะมากๆเลยสำหรับการมาพักผ่อนนะ เพราะว่าไม่ได้มีแค่ facility แบบที่เห็นนะคะ เพราะเขายังมีเป็นโปรแกรมที่เหมาะสำหรับมาพักผ่อนด้วย เช่นสปา เอ่อ ออกกำลังกายต่างๆ หรือว่าคอร์สดีท็อกคือเยอะมากๆเลยนะคะ ลองไปดูรายละเอียดที่ทางของอมันตราได้เลยค่ะ ส่วนตอนนี้เดี๋ยวเฟิร์นจะเข้าเมืองไปหาของกินอีกรอบนะคะ กินกันทั้งวันเลยค่ะ ตอนนี้นะคะเราสองคนก็อยู่ในตัวเมืองภูเก่าภูเก่าอะไร
ภูเก็ต
ภูเก็ตเมืองเก่าภูเก็ตอีกแล้วนะคะ
ภูเก็ต ภูเขา
คือมาภูเก็ตสามวันมาเมืองสามวันเลยเพราะว่าที่นี่มันของกินอร่อย
ใช่ ก็ตอนนี้นะคะเรากำลังไปที่ร้านชามนะคะ เป็นร้านอาหาร feel แบบว่าจีนๆหน่อย ก็ที่นี่นะคะได้มิชลินไกด์ด้วย
ค่ะเดี๋ยวเราไป ร้านชามกันแล้วก็น่าจะมีเวลาเหลืออีกสักชั่วโมงหนึ่งใช่ไหม
ใช่ เราจะไปแฮร์รี่พอตเตอร์
ส่วนเราไม่ไปแฮร์รี่ค่ะ เดี๋ยวเราจะไปร้านชาก็เดี๋ยวสักพักแยกย้ายแล้วก็เจอกันอีกทีนะคะ เราอยู่ร้านชาแล้วจะบอกว่าแบบตรงเคาน์เตอร์อะได้ดูวิธีที่เขาทำชาแล้วมันแบบนั่งเพลินมากเลยเขาก็จะให้น้ำร้อนมาเป็นแบบนี้อ่ะเราก็ต้องรินน้ำร้อนนะใส่ในนี้ อันนี้เป็นตัวกรองใบชานะ ได้กินชาแล้ว ไม่รู้ว่าเสียงบิดมอไซค์กับเสียงสูดชาเมื่อกี้นะคะ อะไรมันจะดังไปกว่ากันนะ มาเรามาแข่งกับเสียงบิดมอไซค์ดีกว่า พยายามสูดแรงไม่ได้เข้าคอหมดเลย แล้วพอจะไอก็แบบกลัวคนคิดว่าเป็นโควิดอีกอะอ่าเสียงมอไซค์เงียบแล้ว กลับมาถึงบ้านแล้วนะคะทุกคนก็ขากลับนะคะจากสนามบินมาบ้านก็ยังใช้บริการของ Silver Voyage Club อยู่นะคะ ก็ชอบมากๆประทับใจเพราะว่าคือเหมือนแบบรถสบายอะ่ะก็คนขับนะคะน่ารักสุภาพมากๆนะคะ ถ้าเกิดว่าใครอยากจะหารถจากสนามบินนะคะ ไปบ้านหรือว่าบ้านไปสนามบินเนี่ยก็ลองใช้บริการของ Silver Voyage Club ได้นะคะ ส่วนตอนนี้ค่ะก็ถึงบ้านแล้วขอตัวไปพักผ่อนก่อนทริปนี้อาจจะไม่ได้มีสาระอะไรมากมาย เพราะว่าเรามาเพื่อเน้นกินและพักผ่อนนะคะ คลิปนี้น่าจะเป็นคลิปแรกของปีใหม่ด้วยก็ขอสวัสดีปีใหม่ทุกคนด้วยนะคะ ขอให้เป็นปีที่ดีแล้วก็มีความสุขของทุกคนมากๆ อะไรที่ไม่ดีก็ทิ้งไว้กับปีที่แล้วนะคะ ไม่ต้องไปใส่ใจ ปีนี้ขอให้เริ่มใหม่ ส่วนปีนี้อยากจะเห็นอะไรจาก bivoyage อีกก็ลองเสนอกันมาได้นะคะ สวัสดีปีใหม่นะคะ แล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าๆๆๆๆค่ะ ไปแล้ว